ครับจบงานครับสำหรับวันนี้ ช่างทีมงานช่างเก็บเชียงไม้เชียงมือกลับบ้านครับ วันนี้ก็เก็บงานจนแล้วเสร็จวันนี้นะครับ พาเดินดูรอบๆบริเวณบ้านครับ งานก่อฉาบ เรียบร้อยก่อฉาบภายนอกภายในเรียบร้อย เป็นด้านข้างของบ้านครับใส่บาน ติดบานโดบานอะไรเรียบร้อยแล้ว งานตกค้างที่เหลือก็ ออเดอร์หน้าก็มีเทพื้น ข้างระเบียงบ้านนะครับข้างระเบียงบ้านแล้วก็ พื้นหน้าบ้านแล้วก็เดินสายไฟ นี่เป็นด้านหลังของบ้านครับด้านหลังของบ้าน เดินสายไฟแล้วก็งานฝ้า งานกระเบื้องครับ ข้างในมองเข้าไปข้างหลังนะครับมองเข้าไปข้างหลังในบ้าน นี่เป็น ตรงนี้เป็นห้องครัวนะติดระแนงไม้ฝาเชื้อรา ห้องครัว นี่เป็นหลังห้องน้ำครับ สองห้องนอนนะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำ หลังห้องน้ำ นี่จะเป็นด้านข้าง ของห้องน้ำ ชมด้านหน้าของห้องน้ำครับ นี่ก็เป็น สองห้องน้ำนะครับสองห้องน้ำ แยกสัดส่วนห้องอาบน้ำ กับห้องส้วมอีกคนละห้องกันนะครับ นี่ สำหรับมุมนี้ก็ไว้สำหรับ ตั้งเครื่องซักผ้านะครับ มุมนี้นะครับ ส่วน ตรงนี้ก็เป็น ห้องครัว เป็นห้องครัวนะครับ นี่เป็นประตูออกหลังบ้านครับ ประตูออกหลังบ้าน เข้าไปดูในบ้านครับ นี่ เป็นห้องโถงห้องรับแขกนะครับส่วนนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นี่ก็เป็นห้องนอนอีก ห้องที่สองนะครับ นี่จะเป็นห้องโถงภายในบ้าน ตัวนี้ ช่างออเตอร์ช่างออโต้กำลังเช็คสัญญาณเน็ตอยู่นะครับย้ายเน็ตย้ายจานดาวเทียมมา ติดตั้งใหม่นะครับตอนแรกอยู่บ้านหลังเก่าหลังน้อยอยู่นะครับ ส่วนสัญญาณดาวเทียมก็เช็คเรียบร้อยดู รับชมภาพยนตร์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ ออเดอร์ใหม่โอกาสหน้าสำหรับบ้านหลังนี้ ส่วนที่เหลือก็เป็นงานฝ้า งานกระเบื้องงานเดินสายไฟ เทพื้น ข้างนอกตรงนี้ครับแล้วก็ ด้านหน้าบ้านแล้วก็ตามระเบียงรอบบ้านนะครับ ห้องครัวติดระแนงแผ่นมีเส้นชิดนะครับหรือว่าโรซิ่ง เป็นประตูเหล็กครับประตูเหล็ก ลวดลายก็ดูสวยงาม อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ